โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Freemoney Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีรับเงินฟรีๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเนาะ รับเงินฟรีๆเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ วิธีรับเงินฟรีนะครับก็กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ กดสมัครนะครับกดลิงก์ใต้คลิปสมัครนะครับ นะครับก็จะมาเจอนะครับ หน้าตานะครับ การสมัครนะครับก็อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะครับ วิธีนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับสมาชิกนะครับ ก็แรกนะครับผมรหัส โอ ที พี นะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ อันที่สองนะครับก็สมัครสมาชิกนะครับกรอกข้อมูลนะครับความเป็นจริงนะครับผม อย่างที่สามนะครับเขาก็จะส่งนะครับ รหัสนะครับ user นะครับ user แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เพื่อที่จะนะครับเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อที่จะ เล่นนะครับอ่านี่ครับผมเข้าไปเล่นนะครับ ก็จะได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่านะครับผมรับเครดิตนะครับหนึ่งร้อยบาทฟรีๆนะครับผม โอเคนะครับก็ มาดูนะครับ พอสมัครเสร็จนะครับ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะมาโชว์อยู่ที่คอมมิชชั่นนะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยนะครับให้เรากดนะครับฝากเข้านะครับ ฝากคอมมิชชั่นนะครับเข้าเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นโบนัสนะครับก็ให้เรากดฝากเข้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เงินนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะเข้าสู่ระบบเรานะครับ อันนี้คือคอมมิชชั่นนะครับผมได้หนึ่งบาทนะครับ จากการแนะนำนะครับแล้วก็ เกม วงล้อลุ้นโชคนะครับก็ ฝากเงินครบนะครับสามร้อยบาทนะครับจะได้รับหนึ่ง หนึ่งเหรียญ winner นะครับที่จะมาลุ้น รับแจ็คพอตนะครับผมนะ โอเคครับก็ ไปดูหน้าตาหน้าหลัก เว็บนะครับหน้าเว็บนะครับ สักครู่นะครับ อ๋อนะครับก็ลืมบอกไปนะครับเว็บนี้นะครับเขาแจกทองนะครับทุกเดือนนะครับทุกสัปดาห์นะครับมีเยอะมากนะครับอ่ะพอดูตรง แจกทองนะครับตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับแจกทองนะครับ ให้นะครับทุกเดือนนะครับก็จะมีนะครับแจกทองนะครับ ก็เว็บนี้ถือว่าโอเคนะครับก็นี่ครับสงกรานต์นี้นะครับแจกที่หนึ่งล้านบาทเลยนะครับก็ มีนะครับรายละเอียดนะครับกดเข้าไปได้นะครับเข้าไปดูได้นะครับ รางวัลเยอะมากนะครับ อ่าก็ประกาศผลวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เมษายนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่สิบสามเมษายนนะครับ ทุกยอดฝากหนึ่งร้อยบาทนะครับจะได้ได้รับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับทันทีนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ สองแสน บาทนะครับหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลที่สองก็ หนึ่งแสน บาทสองรางวัลนะครับก็ตามลำดับนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะครับอ่าวิธีเข้า นะครับเข้าสู่หน้าเว็บเพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะครับก็กดตรงทางเข้านะครับ อ่ากดไปทางเข้านะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ อ่าล็อกอินนะครับอยู่มุมบนนะครับอยู่ข้างบนอยู่วันนี้นะครับนั่นจะเว็บนี้จะเป็นตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับให้เรากดล็อกอินใส่ อ่า username password เรานะครับรหัสผ่านเราแล้วกดเข้าระบบนะครับ วิธีเราจะเล่นอะไรแล้วก็เลือกตามนี้เลยนะครับมีให้เราเลือกเล่นนะครับผมเนาะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวเว็บเท่าไหร่นะครับก็แค่มาแนะนำเฉยๆนะครับเพื่อที่จะรับ เงินฟรีนะครับนะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ